โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กันในเกม Sweet Bonanza อีกเช่นเคยนะครับผมจัดไปแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็มีทุนอยู่ที่แปดร้อย แปดร้อยก็เฮียนะคนดู แปดพัน เนี่ยผมโอเคจัดไปแล้วกันนะสำหรับวันนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะฮะซื้อ free spin ไปเลยนะฮะหลังจากที่เคยหมุนไปแล้วแต่ว่าจะซื้อถูกๆรอบละ สองพัน หรือรอบละพันก็พอนะสำหรับแบบทุนน้อยๆนะครับผมเออมันจะได้ไม่ต้องแบบเยอะอ่ะผมจะซื้อช่วง หนึ่งพัน ก่อนแล้วกันขอซื้อ หนึ่งพัน ก่อนนะครับผมเพราะว่ามีหลายๆคนนะฮะ ก็มีหลายๆคนแหละเอาพูดตรงเลยก็มีหลายๆคนแหละไม่ได้มาเล่นแบบซื้อทีห้าหกพันหรอกเออเต็มที่ก็แค่แบบ พันหนึ่งอย่างเงี้ยอ่ะผมเข้าใจฮะก็เลยจะลองดูนะครับผมว่า เออซื้อแบบถูกๆจะแตกได้หรือเปล่านะฮะ Sweet Bonanza ขอลองเล่นบ้างแล้วกันเนี่ยผมซื้อแพงๆมาเยอะละเรามาซื้อถูกๆกันบ้างมันก็ไม่เห็นเสียหายอะไรนะครับผมมาทุนมาแค่ แปดพัน เองก็พอสมน้ำสมเนื้ออยู่ นะไปดูกัน อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะฝากทุกคนนะฮะกดเข้ากลุ่มไลน์กันด้วยนะฮะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับผมเออเข้าไปกดกันด้วยแล้วกันเนี่ยจะได้มีกิจกรรมอะไรให้เล่นกันหลายๆอย่างนะครับผม มา ขอดีๆหน่อยเออรอฟรีมา รอฟรีมาแล้วตัวแพงก็มาทุกคนคูณมาอีกได้ไหม คูณมาอีกเยอะๆเลยโอ้โหเหยียดแค่กันที่ขาดสองตัว คูณสิบสองเอง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด บาทถือว่ากำไรนะผมถือว่ากำไรแล้วถือว่ากำไรแล้วได้รอบฟรีอีกห้ารอบนะครับผมโอเคได้เล่นแบบสวยๆต่อไป มีอีกหรือเปล่ามีอีกหรือเปล่าวัยรุ่น มีอีกหรือเปล่าวัยรุ่นโอ้โห หกบาทนะฮะสามสิบเก้าบาทเองนะฮะทุกคน ยังไงต่อเซ ยังไงต่อเซเออ หนึ่งพัน มันก็ซิ่งได้เหมือนกันนะเว้ย อาจจะซื้อ หนึ่งพัน เหมือนเดิมเพราะว่า หนึ่งพัน กำไรนะครับเราก็ซื้อต่อที่ หนึ่งพัน เลยนะครับผม ไป let's go มาขอเด็ดๆขอเด็ดๆ ขอเด็ดๆไปเลยนะครับผม โอ้โหเงียบกริบ มามันต้องมาดิ สวยสวยดิโลกระดาษไปก่อนอือหือแล้วคูณมาเป็นคูณยี่สิบเอ็ดนะครับผมเจ็ดร้อยยี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์นะครับผม ของจริงปะล่ะมาอีกหรือเปล่ามา มาอีกหรือเปล่ามามึงมาเลยดีกว่าเอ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 าดูคูณดูคูณคนดูดูคูณ โอ้โหคูณสามเก้า หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่บาทนี่ไงบอกแล้วพันหนึ่งก็ซิ่งได้นะเว้ย ของจริงปะล่ะ ของจริงปะล่ะพันหนึ่งก็ซิ่งได้บอกแล้ว อ่ะเดี๋ยวพันหนึ่งเหมือนเดิมพันหนึ่งต่อเลยเนี่ยผมกำลังมันเลย เออพันหนึ่งนี่กำลังของดีเลยกำลังของขึ้นเลยมา let's go โอ้โหพันหนึ่งกูพันหนึ่งกูจะรอดอยู่หรือเปล่า <laughs> ขอให้มันรอดเถอะจริงๆขอให้มันรอดเถอะจริงๆ ป่ะอ่ารอบฟรีมาก่อนห้ารอบนะครับผม เจ๋งแจ๋วปะดิ รอบนี้สงสัยจะไม่น่ารอดว่ะเฮ้ย <laughs> รอบนี้สงสัยจะไม่น่ารอดว่ะคนดู เงียบกริบโอ้โหคูณร้อยมา มันต้องงี้ดิ นี่แหละคูณร้อยมาสักทีนานๆจะมาสักทีนะคูณร้อยมาเฉย หูแต่แบบเข้าน้อยไปหน่อยเสียดายตรงนี้แหละคือเสียดายตรงแม่งเข้าน้อยนี่แหละ คลิปนี้มีคูณร้อยคนดู คลิปนี้มีคูณร้อยก็มาดิครับ ก็มาดิครับคลิปนี้มีคูณร้อยครับ หวานเจี๊ยบ ไม่ขาดทุนด้วยนะประเด็นเลยอ่ะไปต่อฮะรอบที่สี่แล้วนะที่ หนึ่งพัน นะฮะถ้ารอบนี้ได้กำไรอีกนี่คือเปลี่ยน bet เดี๋ยวจะเปลี่ยน bet ละเพราะว่ามันเยอะไปละรอบนี้คือจะได้หรือไม่ได้เนี่ยรอบต่อไปที่ผมซื้อนะผมจะเปลี่ยน bet แล้วนะครับผมจะเพิ่ม bet หรือลด bet เดี๋ยวคิดก่อนแต่คิดว่าน่าจะเพิ่ม bet แหละมา หวานเจี๊ยบนะฮะ จัดไป จัดไปวัยรุ่นโอเคมาอีกคูณล่ะ มีคูณไหมอ่าได้แค่คูณสี่เองโถ่เอ้ยเสียดาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะครับผมน่าจะขาดทุนว่ารอบนี้คนดู ไม่น่ารอดนะฮะ สามสิบสองบาทสามสิบสองบาทนะครับผมอ่าสวย สวยๆเจ็ดเคไม่มีเลยเลย งามไส้ไหมละมึง งามไส้มาละมึงอ่าเพิ่มฮะขอสัก พันหกละกัน มารอบนี้ขอสักพันหกละกัน หมับเข้ามาโอ้โหแล้วกล้วยเต็มจอแบบนี้องุ่นต้องลงอีกเชื่อดินั่นแหละ นั่นแหละสวย สวยโอ้โห ก็ได้อยู่หกร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะครับผมเมกะวิน ดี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  คลิปนี้มีคูณร้อยโผล่นะเว้ยอย่าขาดทุนนะเว้ย จะได้จบสวยๆคลิปมันจะได้จบสวยๆนะคนดู มา เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บโอ้โห โอ้โห เฮ้ยแม่งเงียบจัดเลยเมื่อกี้หมาดิแตงโมลง สุดยอดคูณลงมา มีคูณลงมาอีกไหม หมา หมาคูณลงมาอีกตัวหนึ่งอื้อหือแค่คูณมันไปไหนหมดวะ คูณมันไปไหนหมดวะโอ้ขาดทุนอีก พันหกไม่ไหวว่ะอ่ะรอบนี้ขอ สองพัน ปิดฉากคลิปนี้ไปเลยแล้วกันมา ขาดทุนก็ขาดแค่พันเดียวเออพูดเลยนะถ้าเราเลิกตอนนี้นะอ่ะเดี๋ยวดู สองพัน นะจะขาดทุนหรือจะกำไรครับผมเดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กันเอาเอาเอายังไงเฮ้ย สุดยอดแล้วดูคูณอย่างเยอะ พันพันหกครับผมขาดแค่สี่ร้อยขาดแค่สี่ร้อยก็คือได้ทุนคืน ขาดสี่ร้อยคือทุนนะฮะ มา น่าจะได้อยู่เว้ย น่าจะโอ้โหเฮียเฮ้ยได้จริงวะเนี่ย ทำไมมัน อือ ทำไมมันช่วยกันอะไรวะเนี่ยโอ้โหดูดิเฮียอะไรเนี่ยฟรีจัดเลยมา เย็ดแค่แม่งฟรีจัดเลยคนดู แม่งฟรีจัดเลยโอ้โหสรุปคือกูไม่ได้กำไรกูได้กำไรอยู่เก้าร้อยโอเคจบนะเจอกันใหม่คลิปหน้าผมชอบยังไงใต้ล่างคลิปคอมเมนต์ได้เลยตอนนี้ถือว่าได้กำไร หนึ่งพัน นะฮะพันหนึ่งก็เล่นได้เหมือนกันซิ่งเหมือนกันนะเออจริงๆซิ่งเหมือนกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยสวัสดีครับ